Welcome to my room ห้องนอนของที่ offshore เนี่ยเขา เป็นยังไง มีอะไรบ้าง แรก มาตรงนี้ก็จะเป็น เตียงหมอนสองใบ ตรงนี้นะคะจะเป็นล็อกเกอร์ ทุกคนมันจะมีตรงนี้สองอัน ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาแล้วนะคะ ใน ซีรีส์ การทำงานที่ offshore ก็วันนี้เดี๋ยวถอดแมสก่อนก็ได้ อันนี้ก็คือวันแรกที่เรากลับมาทำงานนะคะ ก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่เราพาทุกคนมา room tour ห้องที่เราอยู่นะคะ ก็ Welcome to my room ห้องนอนของที่ offshore เนี่ยเขา เป็นยังไง มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ นี่คือประตูห้อง ประตูห้องก็จะมี อันนี้เป็นที่ล็อกนะคะ ที่ล็อกประตู แล้วก็อันนี้เป็น smoke hood เอาไว้ในกรณีที่เกิดเพลิงไหม้ต่างๆ แต่ว่า <sighs> เป็นไปได้ก็อย่าได้ใช้เลยนะคะ อันนี้เป็น ถังขยะหนึ่งใบที่ทุกคนเห็นมันบูบีแบบนี้ เพราะว่า ปกติมันจะถูกใช้ในการกั้นประตูนะคะ กั้นประตูเพื่อให้มันมีช่องว่างนิดนึง ถามว่าทำไมเราต้องกั้นประตู เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราปิดประตูสนิทอะอินเทอร์เน็ตมันจะเข้ามาในห้องไม่ได้ทุกคน Wi-Fi มันจะเข้ามาไม่ถึง ก็เลยใช้วิธีการ ถังขยะ ไปกั้นประตูไว้เพื่อให้มันมีช่องว่างนิดนึงเพื่อที่จะให้เราสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะคะ เวลาเปิดประตูเข้ามาในห้อง ก็จะเห็นวิวนี้เป็นอย่างแรก เดี๋ยวจะ ขอพาทุกคนมาดูห้องน้ำก่อนกันแล้วกันนะคะ ห้องน้ำก็เป็น แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ จะเป็นที่ล็อกบอกนะคะ ถ้าสีเขียวก็คือ เข้าได้ ถ้าสีแดงก็คือเข้าไม่ได้ ตะนาง เดินเข้ามาก็ มีกระจกตรงนี้สองบาน ตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างหน้าล้างมือต่างๆ อันนี้ก็มีที่แขวนผ้า ที่แขวนผ้า มีไฟนะคะ แล้วก็ทิชชู่ spare แล้วก็มีสบู่ spare ให้ หลอดไฟ อันนี้คือถังขยะนะคะ ชักโครก ซึ่ง ไม่แน่ใจว่าในคลิปก่อนๆจะเคยบอกไปหรือยัง แต่ว่า น่าจะ น่าจะบอกไปแล้วแหละว่า คือที่ offshore นะคะ เราไม่มี สาย สายติดอ่าง สายฉีดก้น เราไม่มีสายฉีดก้นนะคะ ก็นั่นแหละอย่างที่เห็นเลยก็มีแค่ชักโครกอย่างเดียว แล้วก็ในส่วนของโซนเปียกเขาก็จะมี ผ้าม่านกั้นให้ นี่ก็เป็นโซนอาบน้ำต่างๆนะคะ ก็ปิดได้ ส่วนอันนี้ถ้าทุกคนสังเกตมันจะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรเอ่ย เขาเรียก เขาเรียกอะไรเอ่ย เนี่ยทุกคนมันจะมีตรงนี้สองอัน เพราะว่าการที่เราทำงานที่เนี่ย เอิ่ม เขาเรียกว่า tender rig แล้วมันจะมีความโคลงเคงโคลงเคง ถ้าขึ้นสูงๆเนี้ย เราอาบอาบน้ำอยู่เราอาจจะแบบ เซได้ เขาก็เลยมีที่จับไว้ให้สองอันตรงนี้นะคะ ถัดมา เอ่อ กล่องอันนี้คือกล่องใส่สัมภาระของอีฉันเองนะจ๊ะ เพราะว่าเรามีของบางส่วนที่เราไม่ได้เอากลับเนาะ อันนี้คือของที่เราเอากลับแล้วก็ ขนกลับมา อันนี้คือของที่เราฝากไว้ที่นี่ ถัดมา ตรงนี้นะคะจะเป็นล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์ก็จะมีให้สามช่อง คนละฝั่ง เอ่อ คนละสามช่อง ชั้นบนสุดนะคะจะเป็นที่ใส่ life jacket หรือว่า เอ่อ ภาษาไทยคืออะไร เสื้อชูชีพ ใช่ค่ะ อันนี้ก็สามารถใส่ของได้ ถัดมานะคะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่เอาไว้วางของหรือว่าไว้เขียนต่างๆ มีลิ้นชักให้สองอัน มีเก้าอี้หนึ่งอัน ในส่วนของโต๊ะจะมีให้แค่ตัวเดียว ซึ่งเราก็ต้องแบ่งกันนะคะ เพราะว่าหนึ่งห้องเนี่ย อยู่ได้สองคน ในส่วนของเตียงกันบ้าง ตรงเตียงก็จะมีที่ใส่ของได้อีกสองช่อง เป็นลิ้นชักตรงนี้นะคะ แล้วก็ เตียงหมอนสองใบ หัวเตียงก็มีไฟให้หนึ่งดวง แล้วก็มีที่วางของให้หนึ่งอัน แล้วตรงนี้ก็เป็นม่านที่เราสามารถ ปิดได้นะคะ เอาเลย สามารถปิดอย่างนี้ได้นะคะ เผื่อว่าแบบเราอยู่กันสองคนแล้วมันจะได้ไม่รบกวนกัน ตรงนั้นก็เป็น Air Conditioner ที่เสียงดังมาก คือแต่ว่าความเหนื่อยล้ามันก็ไม่สามารถทำให้เรานอนไม่หลับได้ แต่แบบว่าจะบอกว่ามันเป็นแอร์ที่เย็นมากทุกคน คือแบบมันหนาวมาก ก็มี alarm ต่างๆนะคะ ก็อย่างที่เราพูดไปเนาะว่าห้องหนึ่งเนี่ยจะสามารถนอนได้สองคน ก็เป็นเตียงอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน แต่ว่าตอนนี้คือเราเหมือนน่าจะมีเราเพิ่งมาคนแรก ก็เลยเออถ่ายให้ได้หน่อย แต่ว่าคือที่จริงอะเราอัดคลิปเนี้ยไปแล้วรอบหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเราอยู่อีกห้องหนึ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งห้องมันใหญ่กว่านี้ทุกคน เพราะว่าอ๋อไม่เป็นไร รอบนี้เราก็มาถ่ายให้เป็นห้องนี้เล็กลงกว่าเดิม แต่ว่าก็โอเค not bad yet ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการ room tour ห้องนอนที่ offshore เนาะ คือบางที่เขาก็จะมีแบบว่าให้นอนสี่คนต่อหนึ่งห้อง แต่ว่าของเราเนี่ย เอ่อ นอนสองคนนะคะ หนึ่งห้องมีสองเตียง เมื่อกี้มีพี่มาเคาะห้องชวนไปกินข้าวนะคะ แต่ว่า <laughs> โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับการ room tour หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เราน่าจะยังไม่เคยให้ทุกคนแบบได้เห็นข้างในเตียงใช่ไหมว่าตอนนอนที่เราปิดไฟแล้วเราก็ปิดม่านมันเป็นยังไง อันนี้ที่ทุกคนเห็นก็คือมันจะมีไฟหัวเตียงแบบนี้นะคะ ให้เราเปิด แล้วก็ มองค่ะ Like this เปิดออกไปก็จะเป็น คือตอนนี้เรานอนอยู่ทุกคนแล้วก็นอนไม่ได้ เพราะว่ารู้สึกแบบถึงแรงสั่นสะเทือนตลอดเวลา เรานอนไปแล้วมันก็แบบมันมีแรงสั่นอยู่อะไม่สามารถนอนได้ แต่ว่าก็ต้องนอนเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องตื่นไปเข้ากะอีกอยู่ดีนะคะทุกคนพรุ่งนี้ <sighs> อยู่บางทีก็แบบพายุเข้าแล้ว tender มันแบบโคลงเคงบางทีเราก็นอนแล้วเหมือนมีคนมาเขย่าตลอดเวลา